ว้าว
สวัสดีครับ วันนี้พบกับแพทอีกแล้วฮะช่องนักล่าขุมทรัพย์ครับ วันนี้แพทมีภารกิจนะครับที่จังหวัดจันทบุรีครับ ตอนนี้
Okay.
พอดีมีพี่คนหนึ่งเขาทำทองหายครับแหวนทองฝังเพชรนะครับแหวนทองฝังเพชรหาย บนเขาครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนรถนะครับ เปลี่ยนรถเพราะว่า รถผมไม่สามารถขึ้นได้ แล้วก็ทางค่อนข้างจะ บอกว่าในบางช่วงบางตอนเนี่ย มันเป็นขี้เลนครับ
ขับรถมาทางนู้นเลย
อ๋อขับรถมาทางนู้นเลย ไปดูพื้นที่กัน ล้วงนี่ประมาณช่วงไหน ล้วงจุดแรก จุดนี้ ล้วง
เที่ยวพอขับมาใช่ไหมแล้วก็ดินเนี่ยเป็นป่าล้อแล้วก็เขา เอามือล้วงแบบนี้เลย
ล้วงโกยดินออกมาเพื่อจะให้มัน
คอยออกมาก็แบบนี้
เอาคอแบบนี้เสร็จปุ๊บ ถอย สวิงเหรอ
ไปเลยแล้วก็เวลาสวิงไปหลังหลังมันก็ป่าหลังแล้วก็ ขับขึ้นทางไปเพราะว่า โกยเลย
อ๋อโกยเลยโอเค น่าจะ อ๋อแน่นอยู่ อุ้ยแน่นอยู่นะ
ไม่ข้างล่างมันแน่น ข้างล่างมันแน่นแต่ว่าดินมันแน่นดินมันแข็งลูกรังแบบนั้น
ครับ
แต่ว่าขี้เลนลงมาจาก
อ๋อเลนลงมาจากเขา
ใช่ใช่
ครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการหา แหวนเพชรนะแหวนทองฝังเพชรไปดูกัน เดี๋ยวรองเท้าเนี่ยเราต้องถอดออก
ครับพูดไปเลยเรื่องรู้เลยได้ ครับ
ช่วงไหนพี่ช่วงนี้ไหม เละกันช่วงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้แต่นี่ด้วย
ไม่น่าใช่
นี่มันลงน้ำได้ด้วยนะ
ได้ครับ
เออดีเลย ตรงนั้นเลยที่แรกอะตรงนั้นเลยที่แรกเลย
คิดว่าน่าจะใช่นะ
ใช่แล้ว
ยังไม่ใช่ เจอแล้ว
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 นี่ฮะ
Okay.
เจอแล้ว
เพราะว่าจุดแรกเลย
<laughs>
นี่เพราะว่าผมขับมาใช่ไหมแล้วก็มาป่าล้อตรงนั้นแหละ
ครับ ครับ
พอป่าล้อปั๊บใช่ไหม พอป่าล้อปั๊บก็เขาก็โกยขี้ดินขึ้นไปเลย
อ๋อ โอเค เดี๋ยวล้างก่อน
เราไม่ว่ากันนะ
สวยเหมือนเดิม ครับผม
เดี๋ยวไปคุยกับแฟนเลย
เรียบร้อยแล้วครับภารกิจเราสำเร็จแล้ว
เออ สุดยอดจริงๆเลยพี่ครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
โอเคครับ
คือมัน ราคา เรื่องเงินใช่ไหมมันไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่ามัน
ครับ
ทางจิตใจ
ใช่มันซื้อมาใหม่
มันหายเพราะเนี่ยเขาใส่แบบนี้
ซื้อมาใหม่ก็ไม่เหมือนเดิม
แล้ว ตรงนั้นน่ะเมื่อวานเอาลูกน้องมา10 กว่าคนด้วยนะ
ครับ
ขยำนี่เพราะว่ามันเล็กๆผมบอกว่า
ครับ
จุดแรกเลย ตรงนั้นตรงนี้
ครับ
ผมชี้ให้หาแล้วเมื่อวาน
ครับหาแล้ว มา10 กว่าคน
แล้วเพราะว่าตัดทุเรียนเสร็จเมื่อวานพาลูกน้องมา10 คนเห็นไหมนี่รอยขย้ำนี่
มาคำหา ครับ อ่ะอ๋อ
เดี๋ยวเราไปดูเราไปขึ้นสวนทุเรียนกัน
โอเคครับ
แล้วเอาทุเรียนไปกินด้วย
ได้ครับผมโอเค ครับผมตอนนี้ภารกิจของเราสำเร็จแล้วครับแต่ว่าพี่เขาใจดีครับจะพาเราไปดูการเก็บทุเรียนแล้วก็ไปดูทุเรียนครับแล้วก็ วันนี้พี่เขา อนุญาตให้เราปล้นทุเรียนเขาไปด้วย พี่เขาบอกว่าอยากได้เดี๋ยวจะให้มันเป็นเข่งเลยนะผมก็ จะไปลุ้นกันนะว่าทุเรียนที่เวลาเขาตัดหรือว่าเขาเก็บกันเนี่ยเขาเก็บกันยังไงก็ มันก็ได้บรรยากาศแบบนี้นะพี่เขามาจากนครศรีธรรมราชมาประกอบธุรกิจ ตัดทุเรียนนะครับมาซื้อทุเรียนที่นี่นะครับที่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็มาทำแหวนหาย แหวนวงนี้ก็มีคุณค่าทางจิตใจสำหรับเขามาก เขาก็เลย จะเปิดโอกาสให้เราเข้าไปดูการตัดทุเรียนแล้วก็ปล้นทุเรียนของเขาไปดูกัน ครับตอนนี้ผมก็ มาถึงสถานที่แล้วนะจะมาขโมยทุเรียนเขาพอดีพี่เขาอนุญาตให้เราขโมยทุเรียนกลับบ้านด้วย ครับผมอันนี้ก็เป็นทุเรียนส่วนหนึ่งนะครับที่พี่เขาแบ่งมาให้พวกเราทานกันนะครับก็สำหรับ EP นี้พวกเราก็ได้ทุเรียนกลับมาบ้านทานกัน สำหรับ EP นี้ พวกเราก็ลากันเพียงเท่านี้ EP หน้าพวกเราจะไปไหนยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ